ว้าว ตอนนี้โบมาถึงแล้วนะคะ โรงแรม ที่โบมาพักนะ รีวายรักไทยนะคะ นี่ห้องของเรานะคะ ห้องบ้านชาขาว โอ้ชอบมัน เดี๋ยวขอดูรอบนอกก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดู ข้างใน โอ้มีห้องสูงขึ้นไปอีกนะคะ อันนั้นบ้านชาผูเอ๋อนะ ห้องข้างหลังเรานะคะ นี่ซากุระบานแล้ว แต่จะไม่เห็นวิวน้ำเท่าไหร่เห็นนิดนึงตรงนี้นะคะ นิดเดียวไม่เยอะ เต้เต้ เต้เต้เป็นไงครับ ชอบไหมครับ โอ้โหคนที่ไม่มีแรง เหมือนจะไม่มีแชมพูให้นะ อ๋อมีอยู่ มีอยู่นะคะ แชมพู นี่หน้ากระจก ก็เป็นชุด ของใช้เล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป เดินเที่ยวกันนะคะ คือแบบ
Aber
ดีมาก ยอมเสียเงิน 3,900 บาทนะคะ 1 คืนเนาะ เราเป็นช่วงไฮซีซั่นด้วยไง ก็เลยจะราคาแรงนิดนึง แต่ก็ คือโบชอบมากเลย มีแบบ ไร่ชาอยู่รอบๆเรานะคะ วิวโบว่าบรรยากาศตอนเช้าน่าแบบสวยมากอะ่ะ
Tausendmal.
ดีค่ะ ดีดี ลองสักครั้งหนึ่งเนาะ เห็นคนไปมาแบบกลับมารอบ2รอบ3กันเยอะมากนะคะ แบบคนมาเที่ยวบ้านรักไทยครั้งแรกจะต้องติดใจทุกคน โบก็เดี๋ยวดูนะว่าโบจะติดใจไหม แล้วก็อยากมาอีกไหมนะคะ แต่ทางคือแบบมายากอยู่นะ ตอนแรกบอกว่าจะเท่าไหร่กันเชียว เราขับรถขึ้นเขาสวิต ขับขึ้นเขาสโลเวเนีย ขึ้นเขาเทือกเขาเอลป์อย่างเงี้ย เราก็ขับมาแล้ว แต่มันคนละอย่างกันเลย มันก็ยากอยู่นะคะ โบดูที่ลุงคนขับรถเราอ่ะ แกขับพาขึ้นมาเนาะก็โอ้ยากอยู่นะ <laughs> ทางยากกว่าปายนะคะ มาบ้านรักไทยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันไปเดินเล่นรอบๆกันค่ะ ไปกินข้าวกัน อู้อย่างเชิญ สวยมาก ว้าว <laughs> วิวสวยมาก ว้าว นี่ห้องพักเรา ตรงนี้เลย ว้าว ตรงนี้เป็น reception นะคะ เช็คอินตรงนี้นะ ส่วนบ้านพักจะอยู่ด้านหลังนะคะ
ซื้อที่นั่นเลยนะ
นี่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านเช่าชุดนะ สามารถเช่าชุดได้นะคะนี่ เช่าชุดจีน เดี๋ยวไปเอาตั๋วเรือกันก่อนนะ เขาให้ไปเอาตั๋วเรือที่ร้านรีวายรีสอร์ทตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาตั๋วเรือก่อน คืออะไรเฮีย เดี๋ยวโบลองเข้าไปติดต่อ เอาตั๋วเรือก่อนนะ ร้านตรงไหนนะ ติดต่อเอาตั๋วเรือตรงไหนคะ
ตั๋วเรือเหรอคะอ๋อ ของรีวายใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ตรงคาเฟ่นี้ค่ะพี่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอเค เราก็ ไปรับตั๋วเรือก่อน แบตเหลือ 20 โอ้โห ลืมชาร์จ แบตมือถือโบเหลือ 20 บรรยากาศดีมาก ดูดิ ที่นั่งที่พักริมน้ำนะคะ ว้าว อันนี้โบมารับตั๋วเรือแล้วนะคะ พรุ่งนี้ 7 โมง 7 โมงเช้า จองแบบล่วงหน้านานมากนะ ก็เลยได้เรือรอบดีนะคะ เพราะปกติรอบ 7 โมงเช้าเนี่ย ตั๋วเรือเขาจะเต็ม แต่โบได้รอบ 7 โมงเช้าไง เพราะจองนาน จองล่วงหน้า ทั้งหมดโบจ่ายไปล่องเรือ 3 คน 360 บาทนะคะ รอบ 7 โมง ก็โอเคอยู่ เราได้ส่วนลด อุ้ยมีร้านสุกี้ น่ากินมาก ค่ะ สุกี้หม่าล่า เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงข้ามอย่างสวยเลย นี่นะเรือที่เราจะมาล่องพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้
ปรับไอโซน
อันนี้บรรยากาศตอนประมาณ 4 โมงครึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ อุ้ยบ้านตรงนั้นเป็นกระต๊อบน่ารักมาก แถวนู้นก็วิวดี เป็นบ้านแบบริมน้ำเลยเนาะ เดี๋ยวเราเดินรอบๆนะคะ เดินเล่น รอบๆ โอ้ ข้างบนนึงเขาก็มีอีกนะ ที่พัก สุดยอด วิวดีมากเลยนะคะเนี่ย ข้างบน มองเห็นแบบ มุมวิวสูงไกลๆเนาะ น่าจะสวย อ๋อเขามีบริการห้องพักนะคะ ชื่อชาสาตรงนี้นะ มีสุกี้หมาล่า ว้าว ร้านนี้ชุดเช่าสวยจัง เราจะมาเช่าร้านนี้ดีนะ สีแดงสีฟ้านะคะ เป็นแบบชาวจีนยูนานเนาะสไตล์ นี่เป็นเพชรสวยๆอย่างนี้เนาะ นี่มาซื้อโรตีให้โคดี้กินนะคะ โคดี้กินได้แต่โรตีตอนนี้ยังไม่สบายอยู่ วิวดีมาก เดี๋ยวโบว่าจะไปกินฮอตพอตหมาล่านะคะฝั่งตรงข้าม โบมากินนี่นะคะ ชาสา หม้อไฟ นี่นั่งได้เลยเนาะ น่าจะเป็นสายพานนะ หมาล่าสายพานเดี๋ยวขอไปดูรายอาหารเขาหน่อยนะคะ แต่เขาไม่เห็นมีใครมาเก็บโต๊ะนะ เขากิน คนกินแล้วไปแล้วก็ นี่นะคะ แต่เขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้แล้วก็ นี่นะ เอาหอยนางรม หนึ่ง โอ้เนื้อค่ะน่ากินมากเลยนี่ น้ำปลาหมึก โอ้ มีอันนี้ มีผ้าคีริ้วด้วย เอาอันนี้ อุ้ยเส้นอันนี้ชอบเลย นี่เส้นแก้ว เอาไปสอง สาหร่ายก็มีนะคะเนี่ย สาหร่ายเขียวๆ ว้าว อันนี้วิวจากห้องเราตอนกลางคืนนะ ก็สวยอยู่นะ
Kinder, ne? Doppelzimmer.
Green tea für mich.
Große und kleine.
Kleine.
Zwei, drei kleine.
Ja.
Guck mal, hier gibt es einen Kuchen.
เรือสวยมาก ซูมดู
Karamell.
เดี๋ยวพรุ่งนี้7 โมงเช้าเราจะมาล่องเรือกันนะคะ เราจองเรือไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยว7 โมงเช้าเราค่อยมา
ไปพร้อมกันใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ ไป อรุณสวัสดิ์ เรากำลังจะไปเช่าชุดล่องเรือ7 โมงเช้า เมื่อคืนโบก็อ้วกแบบ <laughs> อ้วกหมดไส้หมดพุง ทั้งอ้วกทั้งถ่ายแบบสุดยอด ปวดท้อง ทรมานมากเมื่อคืน ดีว่าโบอ้วกไงโบไม่เก็บมันไว้ <laughs> ล้วงคออ้วกให้หมด ต้องจองนะทุกคน ถ้าเราไม่มีเวลาจำกัดนะ คนมาเช่าเต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูร้านข้างหน้านะคะ เผื่อเขามีเวลาให้เราเช่าชุดนะ นะ ร้านชาสานะคะ เดี๋ยวโบไปดูก่อน กว่าจะเสร็จนะ ก็รอคิวค่อนข้างนานนะคะ แนะนำเลยให้จองล่วงหน้านะ จองใครมีเรือรอบเช้าๆนะ จองมาล่วงหน้านะคะ ถ้ามาหน้างานแล้วมันแบบเนี้ย มันคนเยอะ ส่วนมากก็ walk in เหมือนโบ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องจองไง อย่างร้านตรงรีวายอะค่ะ หน้าโรงแรมเราอะเขาบอกเลยว่าให้จอง ถ้าไม่จองเขาไม่รู้จะเสร็จมีคิวให้เราตอนไหน ประมาณนี้นะคะ ก็ไป late น่าจะเขาน่าจะให้เรา late อยู่ได้นิดหน่อยนะ10 นาที เพราะว่า นี่นะ ชุดโบก็ไม่ได้อลังเลย เพราะว่ามันใส่ไม่ได้เว้ย ชุดอื่นมันเล็กเกิน มันติดไอ้ตรงหน้าอกไงไอ้ชุดนี้แหละที่ใส่ได้ แต่มันจะใส่ยากไงชุดเนี้ย ต้องให้เขาทำให้อ่ะ ท่าเรือรีไวนะตรงนี้ โอเค ไม่ค่อยหนาวอ่ะ มันไม่หนาวเลย โบไม่หนาวเลยว่ะ หรืออ้วน อ้วนก็เลยไม่หนาว อันนี้รอขึ้นเรือหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเอายื่นที่คนเรือได้เลยครับผมน้องเสื้อดำเนี่ย
อ๋อ น้องเสื้อ
ลองทางนี้ครับรอสักครู่นะพี่
เออ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคป่ะเราได้ขึ้นเรือแล้ว ขอโทษนะคะ นี่ขึ้นเรือแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่มาร์คเป็นฮ่องเต้ เราเป็นอะไรนะ นางสนม
Ja.
เป็นนางสนมนะคะ ประมาณนี้ <laughs> บอกไม่เป็นไรไม่ต้องเอาอลังการมากก็ได้นะ ไม่ต้องเอาอลังการมาก เพราะเราไม่มีเวลา เราไม่รู้ เราไม่ได้จองล่วงหน้านะคะ นี่สัมภาษณ์ความรู้สึกพี่มากหน่อย Wie geht?
Gut.
Ja, magst du?
Ja,
Ja.
schön.
เชิญโอ้ยอากาศดีไม่หนาวเลย ไม่หนาวนะสำหรับโบคือแบบเย็นๆเปิดแอร์เบาๆนะ ประมาณนี้นะคะ หรือเมื่อเช้าเรารีบก็ไม่รู้ <laughs> แต่หน้าผมได้แค่นี้นะคะ ดีนะโบแบบแต่งหน้ามาหน่อยนึงอะ่ะ เออ ก็เลยได้ไม่ได้อลังอะไร <laughs> อยากใส่ชุดอลังแต่ว่าเราใส่ไม่ได้ มันติดมันอ้วนอะ <laughs> คนอ้วนก็อย่างเราได้มีสิทธิ์แค่ชุดนี้นะคะ คือเราไม่มีเวลาเลือกอะไรมากด้วยไงเออแล้วน้องเขาคนเดียวในร้านอะทำผมทำหน้าคนเดียวนะคะ คือเขาบอกว่าเขาไปเรียกคนมาช่วยแล้วแต่เขาไม่มากัน ก็งงๆนะเออทำแล้วได้เงินตั้ง สองชุดเนี้ย จ่าย600นะคะ600 บาทเลยนะเออ แต่แบบงงมากว่าเออเขาไม่มาเอาเงินกันหรอลูกค้ารอเพียบ เพราะว่าร้านเช่าชุดตรงเนี้ยมีแค่2-3ร้านเองแนะนำให้จองอ่ะนะ จองก่อนเลยนะคะล่วงหน้า ก็เดี๋ยวเราจะเอาชุดนะคะที่เราเช่านะ เอาไปถ่ายรูปกันที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าเขาจะมีมุมถ่ายรูปเยอะเนาะที่รีไวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเสร็จจากนี้เราจะไปถ่ายรูปกันที่โรงแรมต่อ ไป เมื่อกี้เราไปล่องเรือมา 30 นาทีนะคะ ก็เสร็จก่อน ไปเอาถ่ายรูปที่โรงแรมนะ <sighs> ปกติมันจะประมาณอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ แต่ว่า เราจะรีบไปถ่ายรูปที่โรงแรมก่อน บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น สาวเวียดนาม <laughs> ไปเก็บชา อันนี้พ็อปของโรงแรมเขาให้ฟรีนะ เพราะเราพักที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไป ถ่ายรูป ด้านบนกันตรงห้องเรานะ นี่บรรยากาศนะคะ นี่ บรรยากาศที่โรงแรมเรานะ ก็ วิวได้ประมาณนี้นะคะโบก็ถ่ายรูปกับมือถืออะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาชุดไปคืนแล้วนะคะ ก็มีซากุระเป็น prop ด้านหลังเราเนาะ เป็นช่วงที่ซากุระเริ่มบานนะคะ ไม่แน่ใจสายพันธุ์อะไรนะ สายพันธุ์นี้นะคะ บานได้นะ นี่ สวยมาก ก็ โอเค เสร็จจากบ้านรักไทยแล้ว เดี๋ยวรถเขาจะมารับ 9 โมงเช้านะคะ ลุงเขาบอกเขาจะมารับเรา 9 โมงเช้าแล้วก็กลับเชียงใหม่กัน ไปเดินทางยาวๆค่ะวันนี้ เรียบร้อย